สีสันโซเชียลนะครับเดี๋ยววันนี้เข้าเรื่องเลยไม่ให้เสียเวลานะจะพาคุณผู้ชมไปดูลูกไหน
หนูชอบอันนี้
อะไรอ่ะ
หนูเคยเป็น
ลูกไหน
พี่ พี่เล่ากันเออ
คุณผู้ชมรู้จักไหมลูกไหน
ลูกไหนอะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวพาไปดูลูกไหน
ลูกไหนล่ะ
ก็พาไปดูลูกไหนไง
หนูเคยงงจริงแล้วในห้างมันเขียนลูกไหนดำลูกไหนแดงมีมาถามเราอีกลูกไหนดำลูกไหนแดง ไม่รู้
เออเนาะแล้วเราก็ไปเลี้ยงให้เขาด้วย
เออ
อันนี้ดำ
อันนี้แดง
อันนี้แดงแยกสิเอาไปปนกันได้ยังไง
งง โอ้ย
เป็นเรื่องฮะ
เป็นเรื่องสิ
เมื่อลูกสาวถามคุณแม่ครับ ลูกไหน ลูกถามว่านี่ลูกอะไรอะแม่ แม่บอกลูกไหน ลูกก็เลยถามว่าก็มันลูกไหนล่ะแม่ สุดท้ายหนูน้อยงอนนะ
งอนเหรอ
เอาไปดูอาการหน่อยเชิญครับ
เฮ้ย
อะไร ลูกไหน ลูกไหน มันคือลูกไหน ไม่ใช่ มันคือลูกไหนลูก มัน มันชื่อว่าลูกไหน ไม่ มันชื่อว่าลูกไหน ไอโกะใจเย็นๆ เขามีชื่อว่าลูกไหน ผลไม้ชื่อว่าลูกไหนไหน มันคือผลไม้ ลูกไหน ไม่กินแล้ว ไม่ลูกมันชื่อว่าลูกไหนจริง ๆ อันนี้ชื่ออะไรคะ งอนเฉย มันชื่อลูกไหนลูก อะไร
น้องชื่อว่าน้องไอโกะฮะ ก็ถาม ถามแม่ว่าเนี่ยอะไร แม่บอกว่าลูกไหน แล้วหนูอ่ะจะกินลูกไหนลูก
ลูกนี้ น้องก็บอกลูกนี้
ลูกไหนอะลูก
ลูกนี้
ลูกไหนล่ะลูก <laughs> เป็นเรื่องฮะงอนจริงจังสุดท้ายกินมะม่วง กินมะม่วงแล้วลูกหนงลูกไหนไม่กินแล้วเออแล้วก็บอกแม่ด้วยนะแม่ มันก็ผลไม้ไง เออก็คือประมาณว่าจะกินแล้วอะจะกินแล้วอะ
ใครตั้งชื่อ
ไม่รู้ใครแต่โซเชียลผมก็ถามนะ
เออ
ใครตั้งชื่ออะ
ใครเริ่มอ่ะ
แล้วมันก็เรื่องเป็นราวอะไอ้ลูกไหนเนี่ยเออคนดูไป แปดจุดสี่ ล้านวิวนะ
มันเลียวนะมันคือเด็กไม่หนูก็เคยผ่านจุดไม่รู้มาก่อน
เออ
เหมือนเคยผ่านนาเกลือไหมแล้วมันมีลูกไลอ่ะ เถียงกับพ่อตั้งแต่เด็กพ่อ ลูกอะไรอะ
เออ
ตัวอะไรอะลูกอะไร
เออ
ลูกเนี้ย ก็ตัวอะไรไง ตัวอะไรล่ะ เหมือนพอๆกับลูกไหนเลยคุณผู้ชม
เออ
ไอตัวอะไรเล็กๆที่เขาเอาไว้เลี้ยงสัตว์อะ
ใครอ่ะใครตั้งอ่ะทั้งตัวอะไรทั้งลูกไหนเนี่ย
อีกอันหนึ่งเล่าปี
อ่า
กับเล่าเล่าอะไรนะ เล่าอุ่ยเล่ากุยเล่ากุยกับเล่าปี
อ่า
คือทะเลาะกันหรือใครทะเลาะกันอ่ะใครจะได้ทรัพย์สมบัติหรือได้อันนี้ไปคำตอบมันคือเล่าใหม่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันมีคนชื่อเล่าใหม่ในสามก๊กนึกออกไหมคนที่จะได้ไปคือเล่าใหม่แล้วคนตอบตอบถูกแล้วอ่ะเล่าใหม่อืมก็ตั้งใจฟังสิ
อืม
มันเป็นคำแบบน่าโมโหอ่ะ
เอ้ยไปไปอันอื่นดีกว่าไปอันอื่นดีกว่า
เออ
เออ
เอามาดูน้องหมากลายเป็นผู้ประสบภัยดีกว่าความแสบความแสบนี่พี่เลี้ยงช่วยกันดูปวดหัวเหลือเกินเป็นยังไงไปดูค่ะ
ครับ ครับ
หรือยัง หยุดสี่วัน เป็นไงล่ะวันหยุดยาว
เอา
หยุดยาวของน้องทีม อืม เออ เออเก่าไงเออ เปิดเทอมหรือยัง
น่ารักไหมล่ะคนดูเยอะเลยนะคลิปนี้คือน้องยูดแล้วก็แบบอยากดูแลน้องหมาก็คือจับหมามาร์กหน้าทำสปา
ครับ เออ อันนี้มาทั้งตัวแล้ว
มาร์กไปเลย เนี่ย
ดูสิประมาณแบบว่าเออแผ่นสุดท้ายแล้วนะไปละ
แม่เขา พอแล้วนะเออเออเออ
เออเออ
คนมาคอมเมนต์บอกว่านี่ถ้าหมาเขาไม่รักน้องจริงเขาไม่นอนเฉยๆให้เล่นอย่างนี้นะ
จริง
มนุษย์เขาก็เห็นน้องเพลินอ่ะเอ
ดูสิดูสิดูสิเอ็นดู
อ น่ารัก
โอ้
มีเกาด้วยมีเกาด้วยมีนวดเห็นไหม <laughs> เอ็นดูเอ็นดู
จริงๆหายากนะหมายอมให้นอน
เนาะ
นอนแบบให้เล่นขนาดเนี้ย
มันไม่ค่อยอยู่นิ่งอ่ะ
โอ้ไม่ยอมหรอก
มันไม่ค่อยนอนหงายอย่างนี้ด้วยเพราะลักษณะกายภาพเขาเขานอนหงายอย่างนี้ไม่ค่อยดี
เขาหายใจก็ไม่ค่อยถนัด่
ใช
อืมไปดูคลิปหนึ่งครับ เอ่อนักเรียนครับไปฟ้องคุณครู บอกว่าคุณครูเคลียร์ให้ผมหน่อย
ยังไงคะ
เพื่อนมันเรียกผมว่าอ้วน
เฮ้ยบูลลี่เปล่า
เอ้ยผมไม่ชอบอ่ะ
อืม
ผมไม่โอเคอ่ะ
อืม
เอ้ยถ้าเรียกจำมั่มผมโอเค
เอาความหมายเดียวกัน ความหมายเดียวกันนะ
เอาไปชมคลิปครับ
จะฟ้อง เขาผมด่าผมด่าเธอว่าอ้วน อ่ะไปด่าเขาว่าอ้วนได้ยังไง ผมไม่ได้อ้วนครูผมจำมั่มอ่ะ เขาจำมั่ม จำจำมั่มพูดใหม่ อ่ะถ้าจำมั่มสบายใจไหม เธอจำมั่มเธอไม่ได้อ้วน ครูบอกห้ามไปว่าเพื่อนว่าอ้วน ครูกลับบ้านได้ยัง ได้แล้วค่ะ อ่ะงั้นเดี๋ยวครูไปแล้วนะ มีอะไรจะฟ้อง
เนี่ยดูสิ สุดท้ายคนไปแซวกันใหญ่เลยนะ
อืม
บอกว่านักเรียนถ่วงเวลา
ถึงเวลา
น่าจะมีเพื่อนอีกคนยังไม่ได้ส่งการบ้าน
อ๋อ
ดึงดึงดึง
ดึงให้หันมาทางนี้
ดึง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 
อ๋อ
เออเดี๋ยวคุณครูต้องกลับไปในห้องไง
อืม
เออไปเก็บการบ้านมาตรวจไง
อืม
เออเขาทำงานกันเป็นทีม
อ๋อ
เออประมาณนี้คนดูไป หนึ่งจุดเจ็ด ล้านวิว โอ้โห
เอ้ย แต่บางคำพอเปลี่ยนสรรพนามมันดูน่ารักขึ้นจริงนะ
เออมันน่ารัก
อ่ะอ้วนมันอาจจะเฮ้ยอ้วนอะไรทิ่มแทงใจอวบระยะสุดท้ายเอ้ยยังพออวบระยะสุดท้ายหรือแบบจ้ำม่ำหรือลูกพูดไม่ให้ล้อว่าอ้วนเหมือนกันบูลลี่ป้าแม่ให้เรียกว่าตุ้ยนุ้ย
จำมั่ม อ่า เออ อ่า
ว่าตุ้ยนุ้ยจะบอกลูกตุ้ยนุ้ยแล้วนะออกกำลังกายนะลูกอยากให้ลูกออกกำลังกายไงเออตุ้ยนุ้ย
โอ้ ให้พี่เรียกว่าอะไรดีถามทีมงานอยู่
น่ารัก
เรียกว่าน่ารัก
เอ้ย
เปลี่ยนข่าวเลย
<laughs> ตุ้ยนุ้ย
หยอกหยอกเออ
ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยอุ้ยอย่าไปว่านะเมื่อก่อนตอนใครว่าหนูบอกพี่กว่ามันจะมาได้ขนาดนี้มันหมดไปหลายบาทนะ
เออเราลงทุนของเรานะ
เราโหกว่าพุงมันจะใหญ่ขนาดนี้มันกินไปหลายตังค์นะเออ
เออ เออเออเออได้ได้ข่าวเนาะ
ได้ได้
ครับ
โอเคมาดูวิธีแก้แมลงหวี่ตอมหน้ากันเขาบอกว่าให้เอาตำลึงมาพันรอบศีรษะ แก้แมงหวี่มันมาตอมเคยรำคาญไหมล่ะ
เคย
แมงหวี่ตัวเล็กๆอะมันตอมหน้า
เออเอาคอยเอามือปัด
ใช่ไปดูซิว่าการเอาตำลึงพันรอบศีรษะมันแก้แมงหวี่ได้จริงเปล่า
โอ้โห
เป็นไง พันกันทั้งบ้าน
เหรอแล้วมันได้จริงไหมอะ
เหมือนชนเผ่าอะไรมาอยู่รวมกันสักอย่าง
<laughs> มันได้จริงไหมอยากรู้
สรุปคือไม่ได้ผลค่ะ
เอา
นี่เขามีเฉลยไม่ได้ผล พี่คนดูไป หกจุดสาม ล้านแล้ว
ฮะ
จริงคุณผู้ชมค่ะ
เฮ้ย
คนคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้โหตายคนเดียวพอทนสองคนพอเลยแต่แรกนึกว่าตาทำคนเดียวเหลือไปเห็นคุณยายสองคนพอเลย
ครับ โอ้โห คนดูเยอะมากอะ
หกล้านกว่า
ว้าว สุดยอด
อืม
ชมพู่กลับไปบ้านทำเลย
ก็ทำนะก็ทำคลิปเหมือนที่เขาทำที่เราอ่านกันเนี่ยก็ล่าสุดที่ลงไปก็ ยังไม่ถึงหมื่นเลย จับจุดไม่ได้เออ
เสียงท้อแท้เนาะ <laughs> เอาเวลาหมดแล้ว
เอาหมดแล้วหมดแล้วขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก เจ เอส ด้วยค่ะ
ครับผมพบกันวันจันทร์ฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ